ทดเจ็บวันนี้ไปพบกับเอ็ดการ์ ดาวิด นอกจากสไตล์การเล่นดุดันสมฉายา The Pitbull แล้ว ภาพจำที่แฟนบอลนึกถึงเอ็ดการ์ ดาวิดคือการต้องใส่แว่นตาลงสนามของเขา โดยเหตุเริ่มต้นเกิดจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เขาตรวจพบว่าดวงตาของเขานั้นเป็นต้อหิน ขณะที่ลงเล่นให้กับยูเวนตุส ซึ่งหากไม่รีบหาทางรักษา มันมีโอกาสไม่น้อย ที่จะทำให้ตาของเขาบอดลงในที่สุด ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตและอาชีพการค้าแข้งที่เจ้าตัวรักมากก็ต้องจบลงเช่นกัน คุณหมอครับ สาเหตุการเกิดต้อหินเกิดจากอะไรครับ
ต้อหินเป็นภาวะที่มีการทำลายของเส้นประสาทตาอย่างช้าๆ ส่วนมากเนี่ยมันจะเกิดจากการที่มีการสร้างหรือการระบายน้ำออกของในตาค่ะ มีความไม่สมดุลของของช่องน้ำในตาเกิดขึ้น โดยรวมแล้วทำให้เกิดความดันในตาสูงขึ้น ซึ่งความดันในตาที่สูงขึ้นเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวไปทำลายให้เส้นประสาทตาเสียไป เส้นประสาทตาสำคัญยังไง เส้นประสาทตาเป็นตัวที่รับสัญญาณภาพจากที่เรามองอะค่ะ เอาสัญญาณภาพนี้ส่งไปที่สมองค่ะ แปลผลว่าเป็นอย่างไร ต้อหินก็คือเส้นประสาทตาก็จะค่อยๆตายไปช้าๆค่ะ
คุณหมอครับ ใครเสี่ยงที่จะเป็นต้อหินบ้างครับ
ปัจจัยความเสี่ยงในการเกิดต้อหินนะคะอ่ะอันแรกที่บอกไปคือต้องเป็นคนที่อาจจะมีความดันตาสูง ซึ่งอันเนี้ยต้องไปวัดกับคุณหมอ เราจะไม่ค่อยรู้เองว่าความดันตาสูงเท่าไหร่ สอง กระจกตาบาง เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ต้องวัดด้วยเครื่องมือทางการแพทย์นะคะ สาม ประวัติครอบครัวเป็น อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องสายตรงเป็น เพราะส่วนหนึ่งของต้อหินเป็นจากกรรมพันธุ์ อันที่สี่เชื้อชาติค่ะ เชื้อชาติคือเป็นคนเอเชีย เป็นคนแบล็ค เป็นคนผิวดำ หรือเป็นกลุ่มกลุ่มคนของละตินอเมริกาค่ะ ก็ก็ไปค่อนโลกแล้วก็เป็นความเสี่ยงในการเกิดต้อหิน ต่อมาไม่ว่าจะเป็น อุบัติเหตุค่ะ อย่างเช่นเคยมีอุบัติเหตุกระทบกระแทกทางตา ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงของช่องระบายน้ำในตา หรือการสร้างน้ำในตา หรือการอักเสบต่างๆ ก็ทำให้เกิด การใช้ยาในโรคประจำตัวบางโรค รวมถึงคนบางคนค่ะ ที่มีโรคประจำตัวของเขาอยู่แล้ว บางโรคก็จะเสี่ยงทำให้เกิดภาวะต้อหินเกิดขึ้นได้ค่ะ
งานนี้ร้อนถึงทีมแพทย์ทัพม้าลายที่พยายามคิดทุกวิถีทางป้องกันและรักษาดวงตาของเขาให้หายโดยเร็วที่สุด ก่อนสุดท้ายจะมาได้ข้อสรุปว่ามิดฟิลด์ชาวดัตช์ต้องใส่แว่นทุกครั้งที่ลงสนาม และต้องเข้ารับการรักษาอาการต้อหินควบคู่ไปด้วยกัน พร้อมยื่นเรื่องไปทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าให้อนุญาตใส่แว่นตาลงสนามได้เป็นกรณีพิเศษอีกด้วย จากนั้นภาพที่เขาใส่แว่นตาลงสนามก็เป็นที่จดจำของแฟนบอลได้ดี เรื่องใหญ่มากเลยนะตอนนั้นผมเป็นห่วงอาชีพการค้าแข้งมากๆคิดว่าจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอีกต่อไป เพียงแต่ผมพบว่าวิธีที่มันดีกับอาชีพกว่าการผ่าตัดคือการสวมแว่นตาลงสนามไปเลย คุณหมอครับแล้วความอันตรายของต้อหินเนี่ยมันขนาดไหนครับ
ต้อหินเป็นโรคน่ากลัวค่ะ เพราะว่าเราใช้คำว่าเป็นภัยเงียบของตาได้เลย เป็นสาเหตุที่ทำให้ตาบอดได้สูงสุดเลย ต้อหินแรกๆเนี่ยค่ะ ไม่มีอาการ ดังนั้นเนี่ยเราถึงใช้คำว่าภัยเงียบกันตลอดนะคะ คนไข้ไม่มีทางรู้เลย จนกว่าระยะของโรคจะเดินทางไปถึงระยะใกล้ๆสุดท้าย ซึ่งตอนนั้นค่ะ คนไข้จะสูญเสียการมองเห็นไปเยอะพอสมควร ถ้ามาตรวจเราจะพบว่าระยะแรกๆค่ะ การมองเห็นด้านขอบๆ เขาเรียกว่าการมองเห็นด้านข้างค่ะ มันจะสูญเสียไปแต่การสูญเสียนี้ค่ะ เป็นไปอย่างช้าๆ ค่อยๆหายไปทีละนิด คนไข้จะไม่รู้ตัวว่าความกว้างในการมองของเราเสียไปค่ะ อันนี้คืออาการส่วนมาก ต้อหินมีหลายชนิด แต่ส่วนน้อยอีกกลุ่มหนึ่งคือต้อหินที่เป็นเฉียบพลัน พวกนี้ก็จะมีอาการรุนแรงละ ปวดตา ตาแดง ปวดศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนแบบมากๆ อันนี้กลุ่มนี้ค่ะหมอไม่ค่อยกลัว เพราะว่ากลุ่มนี้ยังไงก็จะมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณหมอครับโรคต้อหินเนี่ยเราสามารถรักษาหายขาดได้ไหมครับ
เราใช้คำว่าหายไม่ได้ค่ะ คือ คือต้อหินเนี่ยมันเป็นการทำลายของเส้นประสาท ซึ่งเส้นประสาทเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนกับเนื้อสมองค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันตายไปแล้วค่ะ มันจะไม่ฟื้น แต่การรักษาหรือ หรือจุดมุ่งหมายใหญ่ของต้อหินคือเราหยุดการทำลายของเส้นประสาทตาให้ได้ เพราะว่าคนไข้ก็จะสามารถมองเห็นในณจุดที่เขามาหาเรา เราก็จะชะลอหรือหยุดมันไป แต่ส่วนที่ตายไปแล้วไม่สามารถฟื้นคืนได้ค่ะ
คุณหมอครับสำหรับนักกีฬาพอมีวิธีการป้องกันโรคต้อหินได้ไหมครับ
เนื่องจากสาเหตุหนึ่งของการเกิดต้อหินคืออุบัติเหตุที่ตานะคะ ดังนั้นเนี่ยกลุ่มนักกีฬาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดการปะทะหรือกระทบกระแทกบริเวณตานะคะ ดังนั้นกีฬาไหนที่สามารถใส่เครื่องมือป้องกันได้ ก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้ แต่ถ้ากีฬานั้นใส่เครื่องมือป้องกันพวก goggle แว่นแว่นนิรภัยไม่ได้เนี่ย ถ้ามีอุบัติเหตุที่ตาแล้ว ต่อให้ไม่มีอาการจำเป็นต้องตรวจพบแพทย์เพื่อจะดูว่าตำแหน่งของการระบายน้ำในตา หรือว่าตำแหน่งของตัวเซลล์ที่ใช้ในการสร้างตามีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะบางทีเนี่ยการเกิดต้อหินหลังอุบัติเหตุอะค่ะ มันสามารถเกิดได้ทั้งทันที หรือค่อยๆเกิดในภายหลังใช้เวลาเป็นปีๆก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องมีการประเมินหลังการเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งค่ะ
ใครจะไปคิดว่าการสวมแว่นครั้งนี้จะเปลี่ยน character ของเขากลับเป็นไอคอนของวงการฟุตบอล เพราะการใส่แว่นคือสิ่งแปลกใหม่ อีกทั้งเจ้าตัวก็ไม่ได้ใส่แว่นสายตาเสียทีเดียว เขาผสมความเป็นแฟชั่นนิสลงไปด้วย จนทำให้สุดท้ายการใส่แว่นของดาวิดกลายเป็นแฟชั่น และนิยมไปทั่วโลก ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าแว่นตานั้นทำให้เขารู้สึกรำคาญไม่น้อย โดยเฉพาะตอนที่มีไอน้ำเกาะอยู่ที่เลนส์ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นที่ดุดันของเขาเลย แม้ในตอนหลังอาการต้อหินจะทุเลาลงไปเยอะ แต่เจ้าตัวกลับติดการใส่แว่นไปแล้ว รวมถึงสปอนเซอร์ก็ได้ขอร้องให้เขาใส่มันต่อไป จนกระทั่งดาวิดแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบสี่